เรือนนี้เป็น2ถ่วงนะฮะครับตีนิ๊งหน่องทุกครึ่งชั่วโมงครับผม เลขโรมัน ตัวเรือนขาวนะฮะหน้าปัดทองครับ ตุ่มพินนะฮะครับ ทูโทนนะ ตรงสายลวดตรงนั้นจะเป็น เงินกับทองสลับกันครับผม2ถ่วงตีนิ๊งหน่องครับทุกครึ่งชั่วโมง3ค้อน3แส้ฮะตีนิ๊งหน่อง ครับเข็มทองครับหน้าปัดทองสวยครับ